อ่านี่นะครับสิบห้าคนนะครับเช็คชื่อก่อนนะครับ ว่าครบหรือเปล่าสิบห้าท่านนะครับ อ่า อ่ามีคุณกวีคุณการคุณยุทธคุณโดมคุณอุ๋ยพี่โน้ต เอ เอ เซเว่น นะครับใครวะเนี่ย โฟกัสไม่ได้ ตาหนุ่ย กากาโม่นะครับตาปายธันเนศ พี่โจ น้องจอยนะครับแล้วก็ พี่กำพลนะครับโอเคผมจะเริ่มม้วนแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวม้วนโชว์เลยแล้วกันไงดีวะเนี่ย อืม อ่ะ นี่ เห็นไหมวะ เห็นไหมครับเนี่ย อ๋อเห็นเห็นเห็น เห็นนะ โอเค นะครับอ่ะผมจะจับ ค่อยๆจับออกไปทีละคนนะครับ คนสุดท้ายจะได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ รองสุดท้ายได้ที่สองแล้วก็ แล้วก็ที่สามตามลำดับนะครับ อ่ะ อุ้ย เดี๋ยวจับเดี๋ยวใส่เสร็จจะทำการเขย่านะครับ จะได้แฟร์ๆ ชัดไหมเนี่ย ชัดโอเค อ่ะหมดแล้วนะ เขย่านะครับ เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ อุ้ยหล่น เอาใหม่ อ่ะ กวนด้วยกวนกวน อ่ะ เริ่มนะครับคนแรก ที่ไม่ได้รางวัล ไม่มีเตรียมนะครับ อ่าดูเอาเอง เห็นไหมวะเนี่ย คุณโดมนะครับ เอาไปแล้วหนึ่ง คนที่สอง อ้าวตะการนะครับ ตะการ ชวดไปแล้ว เสียใจด้วย อ้าว คนที่สาม กากาโม่นะครับ เอาอด อดอีกคนหนึ่ง อ้าวคนที่สี่นะครับ ใครวะเอาตาโจ ตาโจเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้ปะเออตาโจนะครับ อดนะครับมีสี่คนแล้วอ้าว เหลือใครเหลือใคร เหลือใครลุ้นเอาเอง เอาตายุทธโอ้โหอุตส่าห์ อุตส่าห์ให้น้องโอนเงินให้ ตายุทธมองเห็นไหมเนี่ย ต้องปรับโฟกัสหน่อย อ่ะ ตายุทธนะครับอดนะครับ คนที่ห้านะอ่ะคนที่ห้าไปแล้วอ่ะคนที่หก ใครวะเอาตาหนุ่ยอดโอ้โห เสียดายจริงๆนะ คนที่เจ็ดนะคนที่เจ็ดเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ เหนื่อยจัง เอาพี่ธเนศ เอาพี่ธเนศ อดนะครับพี่เสียใจด้วย มีโอกาสร่วมสนุกกันใหม่ กี่คนแล้วเนี่ยเจ็ดคน เอามา คนที่แปดคนที่แปด เปิดกันตรงนี้แหละใครวะพี่กำพลโอ้โห เสียใจด้วยพี่ อีกนิดเดียว อ่ะ เอามาอีกมาอีก เรื่อยๆเรื่อยๆคนที่เก้าแล้วใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าคนที่เก้าเอามา ใครวะพี่โน้ตโอ้โห เสียใจด้วยพี่อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวพี่ก็ได้แล้ว อ่ะ คนที่เก้าเอาสิบคนแล้วดิ นี่คนที่สิบมาเกือบได้แล้ว ใครวะเนี่ย ตาอุ๋ยเอาเหลือใครมั่งเนี่ยเหลือใครมั่งเหลือใครมั่ง เหลือใครมั่ง เหลือใครวะเนี่ยเหลือตาปายคนหนึ่งละเหลือใครวะ จำไม่ได้แล้ว อ่ะ อ่ะลุ้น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  สามสี่หกเจ็ดเก้า กี่คนแล้ววะเนี่ยสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบอ้าวนี่คนที่สิบเอ็ดนะครับ คนที่สิบเอ็ดนะครับ ใครครับ พี่กวี โอ้อดนะพี่เสียใจด้วยนิดเดียว เหลืออีกคนวะเนี่ย หืม เหลืออีกคนวะเนี่ย อ๋อติดกันหนึ่งอ๋อโอเคเหลือสี่คนนะครับ เหลือสี่คน เหลือสี่คน คนนี้ไม่ได้อะไรนะคนสุดท้ายแล้วไม่ได้อะไรนะ อ่ะเปิดกันเห็น พี่ เอ เอ เซเว่น นะครับโอ้โหนิดเดียวพี่อ่ะคนนี้คนสุดท้ายนี้ได้อ่ะคนนี้ได้มีรางวัลแล้วนะได้สติกเกอร์ สติกเกอร์อัพอ่ะอันนี้อ่ะสติกเกอร์อัพเนี่ยผมก็มี มันก่อนเพิ่งได้มาเลยผมให้อันนี้แหละ โอเคนะครับมารับมารับด้วย เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับ มามามาโอ้โหคุณดุ๊กนะครับได้สติกเกอร์นะครับ คุณดุ๊กได้สติกเกอร์นะครับโอ้โหเหลือใครวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้เตรียมนะครับเนี่ยไม่ได้เตรียมมาจับกันตรงเนี้ย เอาละครับเอาละครับคนนี้จะได้ปลาตัวเล็กไปนะครับเอ้ยไม่เอาดีกว่า คนนี้คนนี้ผมเปลี่ยนละคนนี้ได้รางวัลใหญ่เลยดีกว่า คนนี้ได้รางวัลใหญ่เลยดีกว่าและอีกคนก็คือได้ ได้ได้ได้ปลาเล็กไปคนที่เหลืออยู่ในนี้นะครับจะได้ปลาเล็กไป ส่วนคนนี้นะครับที่ผมจับมาจะเป็นรางวัลใหญ่นะครับ โอเคจับแล้วนะครับจับแล้วนะครับ จับแล้วนะครับ จับแล้วนะครับ เอาใครอยู่วะเนี่ยจับ <laughs> จับแล้วนะครับเอาคนนี้แหละอะ มา ปาด ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ตาปายได้นะครับโอเค ผมไม่ได้ไม่ได้เตรียมนะครับไม่มีเตรียมนะครับวันนี้วันนี้นะครับคนสุดท้าย ใครวะ คนนี้ได้ อ่าที่สองนะครับดูเองใครวะ คุณจอยนะครับคุณจอยได้ตัวเล็กไปนะครับ คุณจอยได้ตัวเล็กไปนะครับ ได้ตัวเล็กได้ตัวเล็กซันเก้ตัวเล็กนะครับจากโอกาตะไปโอ้ตาปายได้อะ ไม่น่าเชื่อเฮ้ย ปาปะเนี่ย โอเคเดี๋ยวร่วมสนุกกันใหม่นะครับครั้งหน้าครั้งนี้ขอบคุณมากครับทุกคน ไป